กวักมรกตด่างกระถางเล็กๆเหล่านี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการชำใบนะคะ จากใบชำแบบนี้เลย หลายๆคนที่ยังไม่รู้ก็คงจะแปลกใจใช่ไหมคะว่าเอ๊ะ แค่แบบใบเดียวสามารถที่จะโตมาเป็นต้นแบบนี้ได้หรือเปล่านะคะ เราเองก็เคยสงสัยในช่วงแรกๆที่เรายังไม่ได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้เรื่องกวักมรกตนะคะ ก็เหมือนเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแค่ใบอะสามารถเป็นต้นแบบนี้ได้จริงๆหรอ แล้วก็มีความสนใจนะคะ แล้วก็ลองซื้อ ใบกวักมรกตด่างใบแรกมาชำดูนะคะ ช่วงที่ซื้อมานี้เป็นช่วงที่ราคาที่ก็คือค่อนข้างแรง เป็นช่วงโควิด ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะมีต้นไม้อะไรประมาณนี้อยู่ กันไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบเก็บสะสมนะคะ อย่างแรกเลยก็คือความชอบ เราชอบลายใบของเขาเนี่ยค่ะ เขาจะมีลายใบที่หลากหลายมากนะคะ แต่ละใบแต่ละการชำแต่ละรอบเนี่ย เราจะได้ลุ้นตลอดเวลาว่าเอ๊ะเขาจะออกมายังไงบ้าง อย่างฟอร์มนี้เป็นฟอร์มที่สวยมากนะคะ คือเขาอยู่คู่กันมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ 3 ต้นนี้ก็คือเราชำกันไว้ 3 ใบ ปรากฏว่าเราได้ใบด่างมาแค่ 1 ต้นนะคะ คือต้นนี้ แล้วก็ ต้นนี้ กล้องไม่ซูมนะคะ <laughs> ไปคนละทิศละทางเลยนะคะ มือชี้ตรงนี้นะคะ กล้องมาซูมตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นชัดเจนไหมคะ สวยไหม เนี่ยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 1 ปีนะคะ ฟอร์มนี้ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมกวักมรกตด่าง อันนี้คือด่างเหลืองธรรมดา ส่วนมากก็ราคาก็จะไม่ได้แรงมากเหมือนช่วงก่อนๆแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีเป็นดำด่างแคระอะไรพวกนี้ออกมาเยอะนะคะ ให้เราได้เก็บสะสมกันนะคะ ก็เลือกเอาตามงบประมาณที่ทุกคนมีนะคะ ส่วนคนที่ ยังไม่มีเลย แล้วก็คิดจะเก็บสะสมก็ ทดลองเลี้ยงจากใบเขียวก่อนได้นะคะ เพราะว่าใบเขียวนี่คือง่ายสุดแล้ว นะคะ ตอนแรกเราเริ่มต้นเราก็เริ่มจากการชำใบเขียวเหมือนกันหรือไม่แล้วก็ใบด่าง 1ใบก่อนด่างน้อยๆก่อนนะคะเอามาลองชำดู พอชำแล้วเราก็รู้สึกสนุกนะคะ พอสนุกเราก็ ค่อยๆแบบเก็บสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนแบบตอนนี้ก็ที่บ้านก็ เยอะมากแล้วนะคะ ก็ เอามาให้ดูกันสำหรับคนที่ชอบฟอร์มทรงพุ่มนะคะ ส่วนคนที่เป็นมือใหม่ เริ่มเก็บสะสมก็อย่างฟอร์มนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ปีนะคะ อยู่ที่ว่าเราเลือกเป็นก้านชำหรือว่าเราเลือกเป็นใบชำ ถ้าเราได้เป็นใบชำน้องเขาก็จะค่อยๆโตเป็น step จาก2ใบนี้กลายมาเป็นต้นเล็กต้นนี้นะคะ แล้วก็ขยาย ฟอร์มขึ้นมาโตขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนการชำก้านทั้งก้านแบบนี้ อันนี้เราชำหลากหลายรูปแบบ อันนี้คือเราชำทดลองดู ว่าเขาจะมายังไงบ้าง ก็ผลที่ได้ก็เป็นที่แบบพอใจนะคะ ปรากฏว่าเราก็ได้ทรงพุ่มที่เราต้องการแล้ว จริงๆ นี่สวยงามทีเดียว นะคะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ ฝึกแล้วก็ทดลองก็เป็นอะไรที่สนุกนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายด้วย เป็นงานที่แบบ เหมือนแบบเราได้คลายเครียดด้วยนะคะ อยู่กับต้นไม้ก็มีความสุขดีนะคะ เหมือนเป็นการพักจากการทำงาน อะไรพวกนี้ อันนี้วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ อันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดู ส่วนดินปลูกไม่มีอะไรค่ะ มือใหม่ ง่ายๆเลย ก็คือ ขุยมะพร้าวกับแกลบ หรือถ้าไม่มีก็เป็นขุยมะพร้าวล้วนอย่างนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวโกโก้พีชที่เราทำขึ้นมาเอง ก็คือเราร่อนจนแบบเขาละเอียดเลยนะคะ ร่อนแล้วก็ใช้ตะแกรงสีขาว เดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ค่ะ แล้วก็จะเอาขุยมะพร้าวซื้อมาจากร้านต้นไม้นะคะ เอามาร่อนใส่ตะแกรงแบบอย่างนี้ นะคะ ใครมีตะแกรงที่เป็นแบบ กองแบบ น้ำมะพร้าวที่บ้านก็เอามาใช้ได้นะคะ อยู่ในครัวได้ แล้วก็จะได้แบบละเอียดมาแบบนี้ แล้วก็มาชำไว้ในแก้วแบบนี้ก็ได้นะคะ เราไม่ต้อง ซื้อกระถางซื้ออะไรเลยนะคะ บ้านไหนมีแก้วก็ใช้แก้วได้ เชื่อว่าทุกคนต้องแบบ ซื้อน้ำอยู่แล้วนะคะ มีแก้วน้ำกันอยู่แล้ว ก็ชำไว้นี่ค่ะได้ปีนึง อันนี้ชำทิ้งไว้เลยนะคะ น้องเขาก็โตขึ้นมาของเขาเองทีนี้เป็นหน้าที่ของเราเพราะรากน้องเขามาแบบเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน นี่ค่ะ ครั้งแรกที่เราจะแกะน้อง จนแบบรากจนแบบทะลุแบบกระถางแตกออกมาอย่างนี้นะคะ ต้องค่อยๆเบาๆเลย เพราะว่าเดี๋ยว อาจจะ ทำให้หัวเขา โดนแบบ ค่อยๆ ก็ไม่ค่อยแล้วมั้งคะเขย่าแบบนี้ ค่อยๆนะคะ นี่ ว้าว อันนี้เป็นอะไรเหรอ อ๋อ เราชำรวมน้องเขาไว้เยอะมากนะคะ อันนี้แยกออกมาต่างหาก เขาไม่ได้เป็นก้านเดียวแล้วเขาให้ลูกออกมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ บางคนเขาเรียกหัวมันฝรั่ง นี่รู้สึกมีหน่อขึ้นมาอีกแล้ว ตัวนี้น้องด่างนะคะ ที่ด่างน้อย พอเราเจอด่างเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องเก็บ อันนี้ก็น่าจะเดาได้ว่าด่างเหมือนกัน สังเกตว่าหน่อเขาจะแบบ ตรงช่วงหน่อเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นสีออกชมพู ก็จะมีโอกาสที่จะด่างได้ลายด่าง ส่วนต้นนี้น้องด่างแล้วนะคะ แต่ด่างนิดเดียว ด่างน้อยน้องจะค่อยๆด่างและสวยขึ้นนะคะนี่คือ ขุยมะพร้าวแบบโคโค่พีทแบบละเอียด นะคะไม่มีพีทมอสไม่ได้ผสม พีทมอสไม่ได้ผสมแต่ผสมเปลือกไข่บด เห็นไหมคะเม็ดขาวๆเป็นเปลือกไข่แล้วเอาไปคั่วแล้วก็มาตำบดให้ละเอียดแล้วก็มา ใส่หมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าน้ำหมักปลานะคะในปริมาณที่เจือจางก่อนแล้วก็บีบให้แบบ บีบน้ำออกนะคะให้เขาแบบปั้นเป็นก้อนได้ก็พอแล้วก็เอามาชำไว้แบบนี้นะคะเขาก็จะค่อยๆโตขึ้นจนได้ฟอร์มแบบนี้เลย นะคะกวักมรกตเป็นอะไรที่ขยายพันธุ์ง่ายค่ะปลูกง่ายแต่ว่าเขาโตค่อนข้างช้าแล้วก็ใช้เวลา ในขณะที่เรารอเขาโตเราก็ไปทำอย่างอื่นได้นะคะเราก็ปลูกน้องเขาไว้ แล้วก็มีเวลาก็รดน้ำใส่ปุ๋ยบำรุงตามรอบนะคะถ้าใส่ปุ๋ยละลายช้าก็ต้องรอรากแข็งแรงเดินดีก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ ก็ส่วนมากเราก็จะใส่หลังจากรากมาได้ประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนแล้วนะคะแล้วก็ให้ปุ๋ยละลายช้าประมาณ เม็ด2เม็ดก่อนถ้าเป็นกระถางเล็กนะคะแล้วก็หลังจากนั้นผ่านไป2อาทิตย์แล้วก็ให้อีก เขาไม่ต้องการปุ๋ยที่เยอะมากนะคะแล้วก็เน้นการฉีดพ่นอาหารทางใบเป็นหลัก ในปริมาณที่เจือจางเคยเร่งแล้วอยากให้ต้นไม้งามมากๆปรากฏว่าโคนน้องเน่ารากน้องเน่าเพราะว่า เราฉีดอาหารทางใบเขาก็ไหลลงไปอยู่ที่ ตรงโคนต้นเขาใช่ไหมคะแล้วมันก็เยอะเกินเขาก็เน่านะคะน่าสงสารน้องมากเลย ค่ะอันนี้ก็เป็นก้านเป็นตัวอย่าง ชำทั้งก้านนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน ส่วนอันนี้เราจะทดลอง ไปดูคลิปมานะคะเขาใส่เพอร์ไลท์แล้วก็ vermiculite แล้วก็ลองมั่ง ก็โอเคนะก็ได้ผลเหมือนกันนะคะจริงๆแล้วกวักมรกตไม่มีสูตรตายตัวนะคะทุกคนคือเราจะชำยังไงก็ได้ขอให้เน้นวัสดุโปร่งแล้วก็เก็บความชื้นได้นะคะอันนี้หัวเขาแบบ มาสวยแล้วก็ได้ผลดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ฉีดพ่นอาหารทางใบ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับรากเขาไว้ เสียงเหมือนเหนื่อยใช่ไหมคะเหนื่อยค่ะ เพราะว่าแบบ เป็นหวัดแล้วก็ไอนะคะไม่ค่อยสบายแต่ วันนี้ก็เลย ว่างก็เลยลองเข้าสวนมาดูแล้วก็เปลี่ยนกระถางซะหน่อยนะคะ ส่วนก้านนี้เขาเป็นก้านด่าง พอเขาให้หน่อออกมาถ้าให้หน่อมาช้านะคะถ้าเราควบคุมความชื้นเขาดีๆเนี่ยเขาจะแตกหน่อไวเพราะว่าเขาสะสมไว้ที่หัวแล้วแต่เน้นว่าต้องไม่แฉะนะคะถ้าแฉะแล้วหัวจะเน่าเลย ก็จะได้ต้นใหญ่รุ่นต้นใหญ่สวยแบบนี้ เหมือนก้านชำก้านนี้เลยค่ะ แต่นี้ก้านชำก้านนี้เขามีแค่ใบเดียวอันนี้เราชำทั้งก้านเนี่ยความสวยก็น่าจะ มีลุ้นค่ะ มีลุ้นต้นใหญ่เท่าต้นแม่ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีหน่อเมื่อไหร่จะเอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะคะ ส่วนคลิปนี้ต้องแบบ ลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเสียงไม่น่าจะไหวแล้วก็เริ่มเหนื่อย <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ๆ แล้วก็ใครอยากให้ทำหมายถึง อยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ก็จะเอาเทคนิคที่จากประสบการณ์ที่เคยทำมานะคะมาแชร์ให้ทุกๆคนฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ